ครับวันพามาอัปเดตดีไซน์นะครับในส่วนของหมู่บ้าน Grandio Suksawat-Rama 3นะครับเข้ามาถึงเนี่ยเราก็จะเจอในส่วนของ foyer เลย foyer ก็จะเป็นตัวโถงสูง มีการติดตั้งตัว chandelier สวยงามนะครับ เป็น คริสตัลในส่วนของผนังเนี่ยเราก็จะมีการตกแต่งพวกผนังผุแล้วก็มีงานซ่อนไฟ LED นะครับก็คือ detail เนี้ยก็จะล้อจากชั้น 1 ไปหาชั้น 2 เลยครับหลังเนี่ยจะเป็นทรงคลาสสิกแต่ว่าจะมีความ luxury ผสมอยู่นะครับ ในส่วนของ ตู้ใต้บันไดเนี่ยเราก็จะทำเป็นตู้หลอกนะครับ จริงๆตู้เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นช่องเก็บของ สามารถเก็บพวกรองเท้า เก็บพวกของเก็บของต่างๆ ที่ใช้ในบ้านได้นะครับ พอเราปิดไปปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยก็ดูไม่ออกว่าเป็นตัว ห้องเก็บของนะครับ ก็คือ detail เนี่ยตั้งใจทำเพื่อให้ดูเป็นซุ้มเป็นช่องกระจกนะครับ แต่งตัวได้ ในส่วนของงานพื้นเนี่ยเราก็จะมีการตัด border ด้านล่างนะครับ เพื่อแบ่งให้ดูมี detail มากขึ้นนะครับพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอในโซนของตัวโต๊ะทานข้าวในส่วนโต๊ะทานข้าวเนี่ยเราเซตไว้ก็คือจะสามารถนั่งได้ 6 ที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ pantry ในส่วนของ pantry ก็จะมีเซตช่องตู้ไวน์ไว้ แล้วก็จะมีพวกงานเหล็กแขวนแก้วด้านบนนะครับ ก็คือสามารถใส่ตัวแก้วไวน์แขวนโชว์ได้เลย การซ่อนบานนะครับ ซ่อนบานเลื่อนด้านในเนี่ยก็คือสามารถเห็นในส่วนของห้องครัวได้เลย ตัวเนี้ยเราก็ยังมีฟังก์ชันของตัวกระจกบานเลื่อนของเดิมโครงการไว้อยู่นะครับ ก็คือคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถ contact กับคนที่อยู่ในครัวได้เผื่อจะพูดคุยกันหรือว่าส่งของส่งอะไรกันก็ส่งผ่านทางนี้ได้เลยไม่ต้องเดินอ้อมนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าต้องการทำครัวหนักๆเนี่ยก็สามารถปิดกันกลิ่นได้ ตัวนี้ก็จะปิดหลอกมา เปรียบเสมือนว่าช่องเนี่ยไม่มีอยู่นะครับ ส่วนด้านขวาเราก็เซตไว้เป็นตู้โชว์นะครับ ลูกค้าจะวางพวกตุ๊กตาวางเครื่องดื่มวางอะไรก็สามารถเซตได้หมดเลยนะครับ ส่วนในโซนเนี้ยก็จะเซตไว้เป็นตัว living นะครับ living เนี่ยเราก็จะเซตให้โซฟาเนี่ยเป็นตัวทรง L ตัว L เพื่อที่จะให้รับกับตัวพื้นที่ใช้สอยของลูกค้านะครับ ส่วนผนังทีวี backdrop ด้านหลังเนี่ยเราก็ติดตั้งเป็นงานลามิเนตตัดกับสีพ่น แล้วก็มีงานซ่อนไฟ LED ในส่วนของตัว ฝ้าเนี่ยเราก็จะทำพวก detail โค้งเพื่อให้มันรับกับตัวโคม chandelier ที่ลูกค้าเอามาติดนะครับ ในส่วนห้องนี้ก็จะเป็นโซนของห้อง playroom นะครับ ห้องนี้เราก็เซตให้มันดูสนุกสนานหน่อย ตอนนี้เขากำลังไล่เก็บรายละเอียดสีอยู่ ก็จะเห็นว่าเรามีทั้งแบบชั้นโชว์ มีตู้โชว์ แล้วก็มีแบบลานก็เรียกลานจอดรถของเด็กเล่นนะครับ พอดีลูกชายลูกค้าเนี่ยเขาสะสมตัวรถโมเดลคันเล็กๆเนี่ยก็สามารถเอามาจอดโชว์ในแต่ละชั้นได้ ส่วนชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเราจะดีไซน์ curve ดีไซน์ให้มันดูแบบสนุกสนานให้มันดูเป็นแบบ detail หน่อยนะครับ ก็พวก curve อะไรต่างๆในโค้งต่างๆเนี่ยพยายามเล่นให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับ ส่วนในตู้เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของไฟเหมือนเดิมครับ ก็คือเพิ่มไฟให้แบบสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ส่วนเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมีหน้าบานปิด อันนี้ถอดไปทำสีครับ มีหน้าบานปิด ด้านหลังก็จะเป็น back กระจก back กระจกเงาดำนะครับ ไว้สำหรับวางของโชว์ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ อันนี้เดี๋ยวมีบานปิดอีกทีนึง ฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังตกแต่งนะครับ วิ่งลอนด้านหลังนะครับ เป็นลอนลายไม้นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เห็นดำๆอันนี้จะเป็นตัวกระดานดำตัวนี้จะเป็นกระดานดำก็คือสามารถเขียนแล้วก็ลบออกได้เลย เหมาะกับเอาไว้ให้น้องๆเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ก็คือไว้เขียนนั่นเองนะครับ ในโซนของห้องครัวนะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็นโทนสีเข้มนะครับ สีดำอันนี้ลูกค้า request มาบอกจะได้ดูดุดูเท่ๆนะครับ เราก็เลยดีไซน์ตัวห้องครัวเนี่ยให้มันเป็นสีดำตัดกับสแตนเลสสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สี BZ นะครับ แล้วก็หินเนี่ยก็จะเป็นตัว Phantom White ทั้งตัว top แล้วก็ตัวผนังเลยก็จะเป็น Phantom White นะครับ ส่วนดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะออกแบบให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในห้องครัวทั้งหมดอย่างไมโครเวฟเราก็จัดทำให้เป็น built-in เข้าไปกับตัวงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตู้อบก็เหมือนกันครับ เราก็เซตช่องไว้สำหรับไมโครเวฟตู้อบก็ในส่วนของ hood เนี่ยเราก็ทำเป็นตัวบิวเข้ากับตัวตู้ชุดนี้นะครับ ก็ตู้ชุดบนเนี่ยก็จะซ่อนพวกงานระบบของ hood ไว้ ครับเป็นกดกระเด้งก็เปิดออกมานี่ครับก็เป็นโซนที่เอาไว้ service ของปล่อง hood นะครับ hood ตัวนี้เป็นระบบหมุนเวียนภายนอกนะครับ ก็คือต้องต่อระบบท่อออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนเตาไฟฟ้าเนี่ยก็เซตมาไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานอุ่นของทำกับข้าวได้ แล้วก็สามารถ move มาพื้นที่ล้างจานตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น sink ขนาดใหญ่2ขนาด2หลุมครับ ก็คือทำงานล้างจานแล้วก็มาพักเก็บมาฝั่งนี้ได้ ส่วนช่องหน้าต่างเดิมเราก็ยังเว้นไว้นะครับ เพื่อที่เวลาทำกับข้าวเนี่ยให้กลิ่นมันสามารถถ่ายเทได้นะครับ ส่วนพวกตู้ครอบตู้เย็นอะไรพวกนี้เราก็เซตให้มันพอดีกับตัวขนาดของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็เป็น 2 ประตูขนาดมาตรฐานนะครับ ก็ใส่รุ่นไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าลูกค้ามีรุ่นที่ชอบเนี่ยเราก็จะทำช่องเนี่ยให้มัน fix ค่อนข้าง fix กับตู้เย็นเอาไว้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตู้ลอยครับเป็นตู้ลอยตู้ครอบนะครับตู้เย็นไว้ครับ แล้วก็ detail ก็จะเป็นพวกนี้ครับบานก็ติดพวกลอนระแนงนะครับ แล้วก็มีคาดด้วยสแตนเลสนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราตัดกับงานบานเฟรมอลูมิเนียมนะไม่ให้มันโทนสีมันจมเกินไป แล้วก็ตัดด้วยบานเฟรมอลูมิเนียมให้มันดูเด่นขึ้นนะครับ ครับในส่วนของกลางห้องครัวเนี่ยเราได้เซตให้มี island ไว้นะครับ island ตัวนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้ทั้งสองฝั่งก็จะเป็นฝั่งด้านนอกนะครับ ฝั่งด้านนอกกับฝั่งด้านใน ตัวด้านนอกเนี่ยเราเซตก็คือมีตัวลิ้นชักให้ครับลิ้นชักเก็บของมีตัวหน้าบานตู้แล้วก็เปิดเก็บของด้านในได้นะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นเหมือนกันครับ ฝั่งนี้เราก็จะมี island เอาไว้แบบพักของเก็บของนี่ครับเวลาจะทำกับข้าวนะครับ พอขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอโซนของผนัง partition ที่กั้นขึ้นมาเนี่ยในโซนของผนังตัวเนี้ยเราเซตไว้เพื่อเป็นตัวกั้นห้องพระนะครับ ก็คือเวลาเราเดินเลี้ยวเข้าไปด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเจอ